ค่ะร้านพูนลูนยางแตกนะคะ คลิปนี้เอาโปรไปเอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้มา turn นะคะ จบอยู่ที่ไม่เกิน 2,900 2,900 ไปเลยค่ะนะคะ นี่ นะคะราคา 2,900 ได้แบบไหนกันบ้างนะคะ ได้แม็กเวลค่ะ ยาง 255 558 ดอกยางแน่นๆแบบนี้ อันนี้เอาล้อเดิมมา turn สภาพไหนก็ได้จบอยู่ที่ 2,900 บาทนะคะ ไม่เกินเลยนะคะ ไม่เกินนะคะ ลูกค้าบางคนอุ้ยทำไมล้อ turn ได้น้อยจังนะคะ ไม่เกินนะคะ ก็คือลูกค้าเอาล้อสภาพไหนก็ได้มา turn นะคะ จบอยู่ที่ไม่เกิน 2,900 บาท ถ้าลูกค้ามีล้อซิ่งที่ลายสวยหรือว่าล้อเดิมป้ายแดงนะคะ ล้อยางปีใหม่ๆ เอามา turn ราคาจะลดลงอีกจะถูกลงอีกจาก 2,900 นะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ Mac TE ค่ะ นี่แบบนี้พร้อมยาง 255 50 18 อันนี้ล้อพร้อมยางเอาล้อเดิมมา turn จบอยู่ที่ 2,900 บาทนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน TE นะคะพร้อมยางเซ็ตเลยปี 20 นะคะ อันนี้เอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้มา turn จบอยู่ที่ไม่เกินนะคะ 2,900 บาทนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ Maxwell ออฟลึกล้อพร้อมยาง 4 ล้อเลย ได้ 4 ล้อเลยนะคะ ราคานี้นะคะ ราคาจบอยู่ที่ไม่เกิน 2,900 บาทนะคะ แล้วก็ฝากอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้เป็นแม็กก้านยกสีเทากัน กว้าง 8.5 4 ลูกค่ะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ยางปี 23 1 คู่ 24 1 คู่ อันนี้ได้ทั้งล้อทั้งยาง 4 ล้อเลยนะคะ เอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้มา turn นะคะ ชุดนี้จบอยู่ที่ไม่เกิน ชุดนี้จบอยู่ที่ไม่เกินเอาไป 3,900 บาทพอค่ะ 3,900 ได้ล้อกว้าง 8.5 ไปใช้นะคะ ได้มีแค่ชุดเดียวเท่านั้นเลยนะคะ ราคานี้งบประหยัด จบ 3,900 ได้ล้อกว้าง 8.5 การยกไปใช้เลยค่ะ นะคะ จบ 3,900 เท่านั้นนะคะ มีแค่ 1 ชุดนะคะ โปรนี้ราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ จบ 3,900 เท่านั้น นะคะ มีค่ะ แล้วก็มีทางด้านนี้ โปร 3,900 เรามีอีกหลายชุดเลยนะคะ 2939 นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะ แม็กใบพัดนะคะขีบแดงขอบ 18 งานยูต้ายาง 265 60 18 ค่ะ ได้ทั้งล้อทั้งยาง 4 ล้อเลย เอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้มา turn นะคะ จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาทค่ะนะคะ ชุดนี้จบไม่เกิน 3,900 เลยนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะแม็กเวลล้อเงาเงายางดอกแน่นๆนะคะ 255 58 ชุดนี้ก็เอาล้อเดิมมา turn จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาท 3,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ ชุดนี้เหมือนกันนะคะแม็กใบพัดขอบ 20 นะคะล้อพร้อมยางเป็นล้องานเลนโซ่นะคะ อันนี้เอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้มา turn จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะแม็ก RE 30 สีบอลนะคะ อันนี้ก็เอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้มา turn นะคะ พร้อมยาง 2550 แบบนี้เลย 4 ล้อ เอาล้อสภาพไหนก็ได้มา turn นะคะ จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาทค่ะ แล้วก็มี TE หยอดแดงสวยๆแบบนี้เลย ยาง 255 50 ดอกยางแน่นๆนะคะ อันนี้ก็เอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้มาเทิร์นจบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กใบพัดขีบแดงล้องาน Emotion R ยาง 255 50 18 นะคะ ปี 23 นี่เลยยางปี 23 เลยค่ะ ชุดนี้ก็เอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้มาเทิร์นนะคะ จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีแม็กเวล 5 รูค่ะ ยาง 255 245 45 18 หลัง 275 40 18 ปี 21 ดอกยางแน่น ๆ เลย อันนี้ก็เอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้มาเทิร์นนะคะ จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาท นี่ใบพัดล้องาน Emotion R ยางนิโตะนะคะ ชุดนี้ปี 21 เลย อันนี้ก็เอาล้อเดิมมาเทิร์นสภาพไหนก็ได้ จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาท ชุดนี้ TE ค่ะพร้อมยางนะคะ อันนี้ก็เอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้มาเทิร์นนะคะ จบอยู่ที่ไม่เกิน 2,900 บาท แล้วก็มีแม็กเวลออฟลึกให้ด้วยนะคะ นี่พร้อมหล่อเลยยางดอกแน่นๆนะคะ 255 50 18 ล้อเวลออฟลึกออฟกระมังเลยค่ะ ชุดนี้ก็เอาล้อเดิมอันนี้เช็ดออกนะคะ เป็นคราบมือนะคะ เป็นคราบนิ้วมือนะ นี่เช็ดออกนี่ชุดนี้ก็เอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้มาเทิร์นนะคะ จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 ล้อเวลสวยๆแบบนี้ค่ะ พร้อมยางจบไม่เกิน 3,900 เลยนะคะ แล้วก็มีแม็กใบพัดล้องานดีเซนติค่ะ ยางไทยดีเซนติดอกยางแน่นๆเลยนะคะ 255 50 18 ชุดนี้เอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้มาเทิร์นนะคะ จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาทค่ะนะคะ ราคานี้มีให้อีกหลายลายนี่ค่ะ มีเวล N5 ด้วยยาง 265 60 18 อันนี้ก็เอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้มาเทิร์นนะคะ จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 ราคาเทๆโลๆกันไปเลย 3,900 นะคะนี่ อันนี้ TE ก็เอามาเทิร์นจบอยู่ที่ 3,900 แล้วก็มีใบพัดขอบ 20 ค่ะ ชุดนี้พร้อมยางเลย เอาล้อเดิมมาเทิร์นจบอยู่ที่ 3,900 ค่ะ ใบพัดขอบ 20 นะคะล้องานด้วยนะคะ อันนี้ แม็กเวล N5 นะคะ 6 รู 5 ก้าน ยางปี 24 อันนี้ก็เอาล้อเดิมมาเทิร์นจบอยู่ที่ 3,900 นะคะ แล้วก็แม็กเวลชุดนี้เงาๆเลยพร้อมยาง อันนี้ก็เอาล้อเดิมมาเทิร์นจบอยู่ที่ 3,900 ค่ะ RE นะคะ เอาล้อเดิมมาเทิร์นนะคะ พร้อมยางเลยล้อพร้อมยางจบอยู่ที่ 3,900 TE ค่ะ ยาง 265 60 18 ปี 21 ดอกยางแน่นๆเลยค่ะ ชุดนี้ เอาล้อเดิมมาเทิร์นจบอยู่ที่ 3,900 นะคะ แล้วก็มีเวลลายดอกไม้พร้อมยาง อันนี้ก็เอาล้อเดิมมาเทิร์นจบอยู่ที่ 3,900 แล้วก็มีเวลยาง 255 50 ค่ะ อันนี้เอาล้อเดิมมาเทิร์นจบอยู่ที่ 2,900 นี่ 2,900 ได้ล้อยางพร้อมหล่อเลยนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกนะคะ ฝั่งนู้นเรามีอีกนะคะ ราคานี้นะคะ นี่ ราคานี้เรามีให้อีกนะคะ นี่ค่ะ มีให้เลือกเยอะมากนะคะ ราคานี้ นี่ค่ะ ได้แม็กเวลออฟลึกแบบนี้ ยางไทยดีเซนติ 255 50 อันนี้ก็เอาล้อเดิมมา turn จบอยู่ที่ 3,900นะคะ แล้วก็มี RE ค่ะ แบบนี้ยาง 255 50 อันนี้ก็เอาล้อเดิมมา turn นะคะ จบอยู่ที่ 3,900 ไปเลยนะคะ TE ค่ะ แบบนี้จบอยู่ที่ 2,900นะคะ แล้วก็มี RE ค่ะ นี่ยางปี 21 255 50 ไปเลย อันนี้จบอยู่ 3,900นะคะ เอาล้อเดิม turn นะคะ นี่ค่ะ มีอีกหลายลายเลยนะคะ นี่อันนี้มีแม็กเวลนะคะ ด้านนี้มี CE 28 ค่ะ ชุดนี้ Max CE 28 สวยๆเลยค่ะ ยาง 255 50 18 ปี 22 สวยนะคะ ชุดเนี้ยเอาไปจบอยู่ 3,900 เอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้ turn นะคะ 3,900 ไปเลยนะคะ แล้วก็มี RE ชุดนี้ค่ะ 6 รูนะคะ ยางเตี้ยแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ พร้อมรอ เอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้มา turn นะคะ อันนี้ได้ 4 ล้อนะคะ 1 2 3 4 ได้ 4 ล้อเลย เอาล้อเดิมสภาพไหนก็ได้มา turn นะคะ จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 บาทค่ะ ชุดนี้ยางปี 22 นะคะ 3,900 เลยนะคะ RE ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ใบพัดยางดีเซนตินะคะเอ้ยล้องานดีเซนติยาง 255 50 ยางเซ็ตเลย อันนี้เอาล้อเดิมมา turn จบอยู่ที่ 2,900นะคะ แล้วก็มีแม็ก TE หยอดแดงชุดนี้ล้อสวยๆ ยางสวยๆ เลยปี 21 265 60 18 นะคะ ชุดนี้จบอยู่ 3,900 เอาล้อเดิมมา turn จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 นะคะ แล้วก็มีด้านนี้อีกนะคะ นี่ค่ะแม็กเวลยางเซ็ตเลย อันนี้เอาล้อเดิมมา turn นะคะ จบอยู่ที่ 39 ค่ะ อันนี้แม็กเวลเงาๆเลยยางปี 22 ล้อพร้อมยาง 4 ล้อเลยนะคะ ชุดนี้เอาล้อเดิมมา turn นะคะ จบอยู่ที่ไม่เกิน 3,900 ค่ะ แล้วก็มี Max CE 28 ค่ะ ชุดนี้ล้อสวยๆเลยพร้อมยางนะคะ จบอยู่ที่ไม่เกิน 2,900 นะคะ แล้วก็มี Max RE ใส่รถ 5 รูนะคะ ชุดนี้จบอยู่ที่ไม่เกิน เอาล้อเดิมมา turn จบอยู่ที่ไม่เกิน 2,900 ค่ะ นี่เลยนะคะ สนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ค่ะ 096 881 1156 นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์นะคะ สามารถ add ไลน์ add ไลน์จะเป็น at ID Line นะคะ แอดด้วย ID Line นะคะ ID Line จะเป็นตัว at นะคะ 031 ค่ะ LRISP นะคะ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ เบอร์โทรไม่สามารถ add ได้นะคะ เบอร์โทรไม่สามารถ add ได้ค่ะนะคะ นี่ค่ะ หรือว่าจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูนลูนยางแตกค่ะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7นะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ นี่ค่ะ ID Line ของร้านนะคะ จะมีแค่อันเดียวเลยนะคะ แล้วก็เบอร์โทรก็จะมีแค่เบอร์ 0968811156 นะคะ อันอื่นไม่ใช่ของที่ร้านนะคะ เพจร้านก็จะมีแค่อันนี้อันเดียวเลยนะคะ อันอื่นก็ไม่ใช่ของที่ร้านค่ะนะคะ นี่แล้วก็ของที่ร้านลูกค้าสามารถ add ไลน์นะคะ แล้วก็ขอวิดีโอคอลดูล้อของจริงได้เลยนะคะสำหรับต่างจังหวัดนะคะ สามารถ add ไลน์วิดีโอคอลมาดูล้อกันได้นะคะ นี่ค่ะนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูนลูนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ